สวัสดีครับ พบกับ CELERIO TRICK นะครับ มีทริคดีๆต้องแบ่งปัน สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการยกเลิกฟังก์ชันไฟเลี้ยว 3 จังหวะนะครับ 3 จังหวะยังไงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราโยกก้านไฟเลี้ยวครับเบาๆ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา มันจะเป็นการเปิดไฟเลี้ยว 3 จังหวะนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการยกเลิก 3 จังหวะให้เหลือจังหวะเดียว วิธีการนะครับ ให้มากดที่ ปุ่มแสดงผลนะครับ ปุ่มซ้ายมือ เลื่อนหาเลขกิโลเมตรรวมนะครับ ทริป A ทริป B ไม่ต้องสนใจเหมือนเดิม เสร็จแล้วมาปุ่มฝั่งขวามือ กดค้างไว้นะครับ พอขึ้นอักษรอะไรสักอย่างแล้วให้เราหมุนหาคำว่า Light นะครับ Light ที่แปลว่าไฟ แล้วก็กดเข้าไป มันจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ L2 กับ Back นะครับ ก็เลือกเอา L2 กดลงไป ทีนี้มันก็จะขึ้น L2 SL1 นะครับ AB อย่างที่เคยบอกไปนะครับ คือถ้ามี AB ข้างบนคือฟังก์ชันตัวนั้นทำงานอยู่ คือไฟเลี้ยว 3 จังหวะ แบบนี้ ต่อไปเราจะเลือกยกเลิกออกไปให้เหลือ 1 จังหวะนะครับ ให้เลือก SL2 ครับ วิธีเลือกก็กดลงไปทีหนึ่งให้ขึ้น Success แค่นี้เรียบร้อยครับ มันจะเหลือจังหวะเดียว แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ออกไปสู่หน้าจอปกติเช่นเคยครับผม เรียบร้อยครับ ง่ายมาก ต่อไปมีที่อะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ